อยู่คูสาครับ ลำห้วยกอกมื้อเนี่ย พี่น้องเฮาก็สูบน้ำไปใส่ข้าวนาปังครับ เบิดก่อนกำหนดนะครับ 2 เดือนเลยครับนี่ เบิดก่อนกำหนด 2 เดือนครับ จนว่าได้จับปลากันเลยปีนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม พี่น้องครับ บายข้าวเจ้าที่เจ้าทางนำกันเด้อ ผักกะเดานี่แหละ กินนำลูกนำหลาน เอาอยู่สามแยกนี่แหละพี่น้องครับเนี่ย เอาละครับ พี่น้องเขา เขาเจ้ามาส่งตาจอยบ่ เพิ่นทำพิธี ใกล้ฮอดมื้อ โอ้ย บ่ได้เอาช้อนมาเนาะพี่น้องเนาะ ลืมหยัง ลืมหยัง โอ้ คุยยากพี่น้องครับ เพิ่นลาบสุกเนาะ นี่ครับ โอ้ 18 นาฬิกาตรง คุยยากพี่น้องครับ เอา จ้ำเอาพี่น้องครับ โอ้ ส่ำนี้พอดี ลูกโดด เข้าบ่ติบเลยพี่น้องครับ คักคักมื้อนี้ โอ้ พี่น้องครับ เอ้า ขมหวาน นี่ครับ แข้งขม พี่น้องครับ บัดเนี่ย โอ้ เผ็ดเผ็ด จ้ำคำใหญ่กันนะ คำใหญ่สุด โอ้ พี่น้องครับ อิ่มพอดีพองาม พี่น้อง นี่ จ้ำสามเทื่อ แน่นปึ๊ก โอ้ มืดแล้วพี่น้องครับ ขออภัย อยากยืนครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องครับ โอ้ บรรยากาศบ้านเฮาคักๆ พี่น้องเฮาก็สูบใส่ข้าวนาปังจนว่าเบิดพี่น้อง บ่พอกับพุ่น ใส่สายยางดูดมาจากตาฝั่งยัง ปีนี้น้ำยังก็ลดเร็วเด้อพี่น้องเด้อ ยังไม่ถึงเดือนมีนาเลยครับ เบิดไปใกล้ย่างข้ามนี่ได้ละ ขอบคุณพี่น้องหลายครับ ที่เข้ามารับชมครับ มื้อนี้ลาบปลา แซ่บคัก หิวคัก แซ่บแฮงมื้อนี้ ได้บรรยากาศอากาศเย็นๆ พอเหมาะนะครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะ ผิดพลาดอันใดขอโทษขออภัยครับผม คลิปนี้ผมว่าสิตัดต่อหลายอยู่ครับพี่น้องครับ